สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามบ่ายนะคะ เขาไปไหนกันหมดเนาะทำไมเงียบมิดจีรีนะคะ เขาไปทำกิจกรรมที่ไหนเนาะ แม่ดาเพิ่ง ไป ร้านโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ มันตกแล้วหน้าจอมันหลุดออกเนาะมันก็เลยใช้งานไม่ได้นะคะ ก็เลยไปถามเขาว่า ถ้าเปลี่ยนหน้าจอนี้เท่าไหร่นะคะ อ้าวคิดว่าหายไปไหนหมดคอยก็ว่าคือเงียบแท้
ก็รดน้ำต้นไม้อยู่
บอกคือเงียบแท้เขาไปเฮ็ดกิจกรรมหมองเลอสันดอ
ป้าก็ไปโกบอนกับไอ้เปรี้ยวไก่ปุ๊ไง
อ๋อ
ป้าไทยบ้านกับย่าชีก็ไปไหนเมื่อกี้น่ะ
นั่นแหละค่อยก็เลยว่าเอ้าเขาไปทำกิจกรรมตรงไหนเนาะค่อยก็ว่าสิมาหดต้นไม้ไปหา
ก็รดต้นไม้ตรงนี้แหละ
เพื่อนๆก่อนว่าเขาอยู่ตรงไหน มันเงียบมิดจิลีเหรอเนาะ
ไม่เห็นก็ตกใจใช่ไหม
ไม่เห็นก็ตกใจว่าเขา
หายกันหมด
ไปทำกิจกรรมกันตรงไหนทำไมมิดจิลี
เรา
ไป
ก็ทำหน้าที่เราเหรอ
แม่ดาก็จะไปรดต้นไม้นะคะ ก็เลยไปถามเขาเขาบอกว่า เช็คราคาดูนะคะ ประมาณ 1,400 1,500ถามว่ากี่วันถึงจะได้นะคะ เขาบอกว่าน่าจะสั่งก่อนเนาะ 2-3 วันนะคะ ไม่มีโทรศัพท์ใช้แล้ว FC เอ้ย มีอยู่เครื่องเดียว คือมันล้ม แล้วหน้าจอมันหลุดออกเลยนะคะ อ้าวจำปา จำปามานอนรอแม่อยู่นี่บ่ลูก โอ้คงจะหิวแย่เลยสิ ฮะคงจะหิวแย่เลยลูกเอ๋ย แม่ไม่ได้ถืออาหารมาเลย ฮะ แม่ไม่ได้ถืออาหารมาเลยนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ไปดึงสายยางมาก่อนนะ จะรดน้ำในสวนนี่แหละค่ะดาวเรืองนี่แหละ กำลังสวยกำลังงาม ต้นเถอะ ลืมแล้ว หักไวแท้
นี่เริ่มในต้นนี่นะ
หดอยู่
นี่มาเบิ้งนี่หดอยู่หดอยู่นะ เราจะได้ยินหดอยู่ หดอยู่แต่ว่าหด
สิเลอตัวเลอ
นี่เห็นว่านี่มันต้นตายแล้วนี่
จ้า
นี่หมดจอเดี๋ยวนี่นะ เอาหน้ามาอัดกินเขานี่ ถึงมาพี่ตะยางนั่นดาวเรื่องปล่อยมันดาวเรื่องมัน มาพี่มาพี่ นี่มาแย่นี่แย่นี่มาช่วงมันจอแล้วนี่นะ
ด้วงมันเจาะ มันเจาะทุกต้นเลยลุง ต้นนั้นก็เจาะ
ต้นนี้พวกนี้มันไปเกิดใหม่ให้มันนี่นะ แต่ยัดยัดยัดเข้าไปในหูมันให้มันนี่หูมันดวงจอนี่
น้ำมันสิไหลลงไปปะ
โอ้ยมันก็เข้าไปก็ถ่วมดังมันก็ตายแล้วดวงเนาะ มันก็บ่แง่มันก็บ่นั่นได้ มันก็ปูดออกดวงนะ พอหูดวงมันเจาะเนี่ยมันตายมันตาย อาฉีดจะไปแง่ไว้สินะ
เออ ดวงมันชอบเจาะต้นอันนี้เนาะ
ต้นไม้มันเจาะกินใจมันเดี๋ยวนี้แม่งขีแมงวันเนี่ยมันนี่ เจาะนี่จี้ไปนี่ อัดเข้าไปแล้วมันยังถ่วมดังมันยังตาย เอาอัดเสมอเสมอมันยังได้ออกมา พยานต้นนี้ตายมันเนี่ยใช้ต้นละ2,600คนได้นี่
ต้นละพันหก
งาน
อันนั้นเอาอัน
ทั้งหมดเนี่ยนอน
นี่ยังก็ห้อปลูกเอานั่นนะในไว้เลย เรื่องปลูกนี่
นี่แง่เข้าไปนี่ เดี๋ยวโหให้กันทำเนี่ย บ่ตายเขาจะเอาต้นในชุ่มแสงมาใส่อีกต้นหนึ่ง เด้อฝากเอาเด้อ
จ้า
กับข้างนานะประดับ
ที่เลิก
ต้นนาอะไรบ้างเนี่ย
จ้า ต้นนั้นก็นอนเจาะ
ไม่มันแพง
ดวงเจาะคือเดียว
แง่
ด้วงมันเจาะ FC พอมีวิธีแก้ไขไหม ว่าเราจะแก้ไขอย่างไรด้วงเจาะต้นไม้ มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในเราไม่สามารถเอาออกได้ ลุงว่าเอาน้ำใส่มันก็ กลัวว่าน้ำมันจะเข้าไม่ถึง เดี๋ยวไปเปิดน้ำใส่ต้นโม่ก่อนนะ แอวทำไมแอวทำไม แอวให้เธอ อย่าแอวได้ไหม จำปาแอวหิว ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย อะไรจำปา ฮะ แอวทำไม แม่หนูหิว อย่ากวนนะเดี๋ยวโทรศัพท์แม่ล้มอีกนะเหลือเครื่องเดียวนะ เครื่องหนึ่งก็แตกไปแล้ว ต้องไปรอเปลี่ยนหน้าจออีก ไม่ได้ใช้งานแล้ว อะไร อะไร ว่าไง ว่าไงลูก หิวหิว หิว แม่ไม่ถืออาหารเม็ดมาเลยเดี๋ยว ตอนเย็นค่อยไปกินเนาะ เนาะตอนเย็นเข้าไปกินเนาะ ไม่ได้ถืออาหารมา รู้ไหมว่าไม่ได้ถืออาหารมา น้ำใส่ต้นไม้ก่อน มันแห้งแล้วมันเหี่ยว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ